อะไรกันครับนี่อ่ะ
กินของแรงจังแต่ว่าเป็นยาจุจุ
เดี๋ยวถ้าผมไปด้วยไอทีมจะไม่มีความสุข
น้อย หึ
แป๊บนึงเลย
อะไรนะพี่ แม็กหัวแรก
แค่ฉันมีเธอ
<laughs>
ตอนนี้ มีใครไหม
คนอยู่ไหนหมดวันนี้อ่ะ
ทำหน้าเศร้าอีก มานะทุกคนแป๊บนึง เออ
เหี้ยยังเงาเลยครับ
อืมไม่เจอคนเลย
Marked a location.
คนเหลือเยอะนะเว้ยพี่ ดูไมต้าปะ
เออ
เฮ้ยเราต้องกินไก่นะเกมนี้มันๆเลยผมว่า
ดีไม่ได้
จริงจริงจังก่อน เขาน่าจะกลับมากันเมื่อไหร่น่ากลับมาพรุ่งนี้ครับพี่อ๋อ เสียงพี่ตินไม่เคยหายไปจากหูจริง
เหี้ยมันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
ๆวะไมต้าบอก ไม่เอาเล่นกี่เล่น3 นิ้วนะครับ
อ่ะรู้ ไม่เจอ
ต้องขับเข้าเมืองก่อน เปลี่ยนรถก็ได้พี่
ให้รถเหลือพี่
Watch out!
พี่ขับเข้ามาผมจะให้มาเปลี่ยนรถก่อนนั่นแหละ
โอเค number one
เฮ้ยรถขับ
Watch out!
รถขับรถขับรถจิ๊บ
ตรงบ้านหน้ายิงเลย พี่
Watch out!
โอเค
32คนนะ
หน้าบ้าน
บ้านหน้า
เฮ้ยมันเดินรถมั้ง
วิ่งอยู่ ฝั่งตรงข้าม
เนินขวาตัวหนึ่งนะ ชิดตัว
หมดปะ
หมด
รองเท้า
แปดเหลือเฮ้ยเขายิงกันแล้วอ่ะ
สวัสดีวัยรุ่นทวิตของสวัสดีครับผม
ไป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 
กันแค่กัน
เบาได้เบาสักพัก stream บิน
แฟนไม่น่า
เบาเบาได้เบาครับทุกคนเดี๋ยว
จัง
stream บิน
ไปหาที่เรียนเสียมานี่ Selamat datang bro.
เฮ้ยเครื่องร่อน วะ
ตอนแรกยิงใครอยู่วะ ท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอเล่น PUBG
เฮ้ยรถ buggy
รถจะได้
โดนล่อ
บ้านก็มีรถจอด บ้านก็มีรถจอด
Marked a location.
เราวิ่งก่อน
ไป
โดนล่อโดนล่อ
Watch out!
บ้านไหนบ้านขวาบ้านขวาบ้านขวาพี่
Marked a vehicle.
เงียบจังวะ
เออเงียบจังวะเก็บรถดีเลยนะ
บนเขาเปล่า
ริมน้ำเต็มเลย
Marked a location.
เออรีบน้ำตรงมาร์คเต็มเลย
ได้จ้ะ
จะล็อกให้
อุ้ยเจ็บอยู่นะตัวหนึ่งอ่ะ
รัวรัวจะ
หมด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 
สวยไม่มีอีกตัวอีหนึ่งกรีหนึ่ง
จะมีอีกตี้หนึ่งอ่ะ
หน้าผมเลยชิดผมเลย
ที่ไหนวะ โอเคพี่เกลโอเค มาผมมาเติมแล้ว
แล้วก็มีตัวไกลตัวหนึ่ง
เออ
ล็อกตัวไกลตรงนี้หน่อย ตัวไกลตัวไกลอยู่นี่
เดี๋ยวผมสโมกปิดแป๊บ เฮ้ยมีรถไกลๆขับนะเว้ย ไปทิมเลยพี่
พี่การระเบิดอยู่แล้วหนึ่ง
มันเห็นมาซ้าย
หมด
โอเคสวย
รถไหนวะน้องรถไป
ไกลไกลๆฝั่งนี้เลยรถอะ ผมเห็นมันขับอยู่รถจิ๊บ หูมันว่ะเกมเนี้ย
จอดอยู่บนเนินอ่ะ เนินอ่ะหมักส้ม
ไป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 
การเยอะเลยช่วงนี้
เนี่ยตรงนี้เลย
ไปหน่อยนะ
หลังหินแล้วจะน็อกแล้ว
เราต้องเอาผลประโยชน์มาเป็น
ตรงสโมคขึ้นอ่ะ
โอ้มา
เห็นตัวเดียวอะครับ
น่ามาจากพี่กิว
ต้องหาความ เก่งเมื่อไหร่ค่อยกลับมา ยาก ยากเลย
นึกว่าไม่ผมไม่ได้อะ
ทำไมผมไม่ได้อะ
เออ บ้านมีคน ห้องน้ำ
วัยรุ่นยูทูบเบอร์แล้วอ่ะ
น็อกน็อกน็อกโอ้ยเดดดอทเกินไปตอนเนี้ย
โหดเลยช็อตนี้
โอ้
น้องเอก
จิบจอดรถออก
เฮ้ยโอ้โหหัวหัวหัวไม่น็อกอีกแล้ว ปืนพังปะวะ จริง
เอารถไปนะน้อย
Marked a vehicle.
คันนี้น้ำมันน้อย
ไปด้วยดิไปด้วยดิ
ไม่คันนี้น้ำมันน้อย
ไม่มีน้ำมันละ
เฮ้ยคันนี้ได้อยู่เยอะเยอะ ขอบคุณดาว18ด้วยนะครับจากพี่บอลไปแล้วน้องยังไงสู้ๆนะโอเคครับพี่
ขอโค้ดปุ่มหน่อยได้ไหมครับได้ครับแป๊บนึงนะ
โหต้องให้คนอื่นชมเปล่าผมไม่มีใครชมผมชมตัวเองก็ได้
เฮ้ย เหี้ย
สงสัยปืนบูด <laughs> ยิงโดนนะหัวเข้าหัวด้วย
เฮ้ยนี่มันวงทีมแฟดเลยนี่หว่า
ปืนปลอม
ตรงไหนพี่
ขวาขอบวงเห็นตัวเดียวอ่ะอุ้ยบ้าน
เฮ้ยหลังคาหลังคา
เชี่ย ผิดแล้วกูไม่อย่าน็อก
วงบ้านแฟดนี่หว่า อุ้ยเจ็บแล้วสแนปหน่อยพี่กิว สวย เฮล
แม่งจะตาย
ใจเย็นเดี๋ยวน้องรักเฮ้ยขอดึงหน่อยช่วยพี่คิวก่อน
ไปบนเขามา เฮ้ยพี่รัฐ
ไม่มันนอกวง
หมดยัง
ดึงไง
อยู่นอกวงอยู่นอกวง
โอเค
แหมได้ได้พี่กิวได้ ได้
ไม่จะช่วยพี่คิวไงก็โอ้โหน้อง
โอ้ย แม่งเลยผมจะหมดอยู่แล้วจะดึงอยู่ปล่อยเลย เป็นปลาหมดเอ็กโก้เลย ปืนยิงไม่ตายอ่ะ
มีอีกแล้วพี่คิว
ไปดีกว่าพี่ละ
ไม่รู้อ่ะเหมือนหมดแล้วมั้ง
ตาหน่อย ต้องตกแล้ว
เสียงมาตีรับใช่ครับ เป็นคนกันเลยนะขอบคุณครับ
แล้วไปดู airdrop ดิ
เออเราเทสุดๆไปเลย ขอบคุณดาว100ดวงนะครับจากพี่ตั๊ก
Watch out! Watch out!
แจกซองไว้ถึงแม้มันจะไม่ได้อะไรอยู่นะแจก
เข้าใหม่ช้าแบบมาค่าข้าวขอบคุณครับพี่
ซองปะล่ะ
มีคนเหรอ
ว้าว อ๋อ
ไปเข้าวงแล้วเปล่า
เฮ้ย
นี่ไง อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Marked a location.
มาขึ้นมาขึ้นมา
ในคุณบอล
สวยเว้ยสวย
Watch out!
เอามาดิ
จริงๆว่าหมดแล้ว
เฮ้ยมันจะซ้ำผมแล้ว
โอ้ยกิวลูกหมด
อ้าวกูจะรั่ว
<laughs> เหลือตัวเดียวอ่ะบ๊ายบายพี่กิว
คือพี่ทิ้งผมอย่างเงี้ยนะ
ไม่ลูกมันหมดโอ้ยิงโดนไปสองนัดแล้วลูกหมด เฮ้ย
สวยสวยสวย อันนี้อีกคน ปืนมันพังฮะ
เดี๋ยว
ตายตอนจบเกม